สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูป้ามาดูทุเรียนต้นกูครับ ตัดแต่งกิ่งทุเรียนต้นกูนะครับเพื่อที่จะให้ ไปในแนวทางเดียวกันนะครับระยะห่างต้นกูหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตร เดี๋ยวผมจะพามาแต่งกิ่งนะครับว่า กิ่งแบบไหนนะครับเราจะพาไปไว้แบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูเลยครับ อายุทุเรียนประมาณสองปีนิดๆนะครับ พอเรา นี่ครับพอเราอยู่ต้นกูนะครับ อ่านี่ด้านในนะครับด้านในมันจะหันมาชนกันนะครับด้านในมันจะชนกัน พอด้านในมันชนกันนะครับอ่ากิ่ง แบบนี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะไต่แย่งรู้ อ่า ไต่หลมไปได้นะครับเนื่องจากทุเรียนนี่เป็นต้นไม้ที่ไม่สามารถแข่งขันกับรมอเบือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกตัดกิ่งนะครับเราต้องตัดกิ่งที่ว่า มันจะชนกันแบบนี้จากต้นนี้มาชนต้นนี้ออกนะครับเพื่อที่จะบีบไอ้มันเนี่ยครับบีบไอ้มันเนี่ย ไปก้างนะครับไปก้างเพื่อรับแรงนะครับมาข้างนี้เพื่อรับแรงนะครับเดี๋ยวจะพามาดูรอบๆก่อนครับ มืดก้นอีกแล้วครับวันนี้ อ่านะครับรอบๆนะครับ เดี๋ยวก็จะ ก้าวไปดูว่า มันไปต่างไหนติดต่างไหนนะครับอ่าเมื่อเรามาอยู่แบบนี้เราจะเห็นนะครับว่าอ่ากิ่งมันสั้นหมดเลยนะครับต้นนู้นมาสั้นต้นนี้ นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มัน สั้นกิ่งนะครับแล้วก็จะให้ กิ่งนั้นได้รับแรงแดดนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเลือกตัดกิ่งนะครับบางกิ่งที่ว่ามัน มันสั้นกันออกนะครับ นี่ครับเหมือนกิ่งนี้นะครับนี่กิ่งนี้ด้วยนะครับกิ่งนี้ด้วย ด้วยแต่ว่ากิ่งนะครับมัน ชนกับต้นนะครับต้นกับต้นนู้นนะครับผมก็เลือกทำการตัดนะครับอ่าตัดไปตอนนึงนะครับ เพื่อที่จะเอาตอนนั้นไว้โกนนะครับ แล้วกิ่งนี้นี่ครับจุนเนโน่นครับมาจุนเนผมตัดนะครับ อ่าจุนเนกิ่งนี้สามารถที่จะ แต่งออกข้างนู้นได้นะครับการเล่มกิ่งง่ายมันกับ พวกข้างในนี้ไม่ได้รับร้านไม่ได้รับเร่งเดดเมนครับ นะครับมันจะลงไปเลยนิดนึงใช่ไหมครับ อ่าครับ ด้านบนนี้นะครับ เป็นกิ่งดีเล็กพิษประเภทนะครับ ตัดครับ อ่า เราก็เตงกิ่งไปเรื่อยๆกันนะครับ เตงไปเล่ไปกับมากิ่งมันจนกันไม้เตงแดดตึงไม้นะครับ พอเตงแดดไม่ถึงเราจำเป็นต้องตัดวันนี้ก็อนุญาตนะครับแจ้งไม่ค่อยดีพอมืดก้น นะครับเห็นไหมครับพอเราตัด มันก็จะเลือกตรงกลางนี้ครับ อ่ามันจะจะเลือกประมาณนี้ครับกลางนี้ ให้นูกลางนูนะครับการแรกหายคือต้นหนึ่งนะครับ ต้นนึงก็ได้ตามุมตามรอยอกที่ผมตาก็ได้ก็ได้กลึงนึงครับรอยอาทิตย์รอยอาทิตย์กลางนี้วายกลางนี้วาย นะครับอ่าตรงต้นรวมกันกันเป็นสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ทำกิ่งกันนั้นนะครับทำกิ่งแต่หนึ่งต้นมันก็จะอยู่ประมาณร้อยอาทิตย์นะครับองศาหรือร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ พอถ้าว่าเราไม่ทำมันนั้นกิ่งมันก็จะจนกัน พอจนนี้ครับกลางบนจนหมด จนหมดมันก็เสียเวลาครับเพราะว่าพอกิ่งทุเรียนมันมาประทานกันแบบนี้แล้วมันก็ไม่ใหญ่เลยครับ มันก็ไม่ใหญ่ไม่งามนะครับ ผมไม่ใหญ่ไม่งามนี่ครับมันก็ทำให้เราเสียเวลาเสียเวลาดูแลยากันนะครับบ่ใบมันจนเนี่ย ดูแลยาเปลืองปุ๋ยเปลืองยานะครับ เราก็จำเป็นต้องตัดให้มัน ลุ่งนะครับเพื่อที่จะรักษาโคนนะครับไอ้ตา โคนไอ้ตานะครับนี่ก็ผมมีรกหมากเดี๋ยวว่าจะทำการตัดเหมือนกันครับ ยังลังเลอยู่ตอนนี้ตัดหน่อยจีดดีครับ พอถ้าจีดนี่ห้าเดือนหกเดือนก็ยังเวลอยู่ครับพอมันเริ่มขึ้นยาขึ้นนักอิดเราก็ต้นได้ครับแต่ถ้าว่าตัดนี่เดือนตักเดือนสองเดือน หรือว่าเดือนเรื่อยๆดิ่งนาก้นลาวครับแป๊บเดียวเต็มยานะครับแต่ก็ราคามันไม่ตาย งานนี้มันก็เปลืองเบียร์ในการที่เราตัดน้ำใจใจน้ำมันในการตัดลาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำทุเรียนนะครับเราทุนน้อยทำทุเรียนทุนน้อยเราต้องประหยัดนะครับ ประหยัด ผมเร็วๆน่าวันนี้น่าจะก้นตกแล้วครับส่วนผมวิวบายไหมครับ วิวดีครับส่วนผม ครับ เดี๋ยวพอเราตัดตอนนั้นได้แล้วนะครับเราตัดกิ่งนั้นได้แล้วเนี่ยผมก็ต้องออกมาข้างนอกเนี่ยครับเพื่อที่จะดูนะครับว่า ตรงไหนมัน จนเลยบ้างตรงนั้นมันยังจนไล่กิ่งนะครับแต่ว่ากิ่งไม้กันไรนี่กันไรตัดกิ่งผมไม่ตึงเลยนะครับไก่ไม้ตัดนู่นอยู่ด้านนู้นเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล็งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตัดด้านล่างอันนี้ก็มาเล่ใต้เปิดเล่ว่าเปิดเปิดเล่ว่าถ้ากิ่งมันจนกันเลยเนี่ยเราไม่ต้องกวนเอาไว้เลยครับแต่กิ่งนี้ยังเอาไว้ได้นะครับกิ่งนี้อ่ากิ่งนี้มันเต็งมานี่นะครับ โดยต้นที่กิ่งนี้ผมจะตัดได้เป็นทำรอยเป็นรอยที่ผมได้ไปเลยครับกิ่งนี้ข้างในนี้ผมจะไม่เอาไว้ผมจะไว้ข้างนี้ก็ไว้กันง่ายมาทางนี้มั้งนะครับ ตรงต้นรวมกันเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับแต่หนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นนี้ก็เนี่ยครับหนึ่งต้นนี้มันก็ไปเตกนู่นเตกนู่นมาเตกนี่ที่ผมนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ ปีนี้ถ้าได้ดูแลดีตั้งแต่ต้นปีนะครับตั้งแต่ดูแลดีดีนะครับก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะแยกกันแล้วครับผมว่าถ้าเผื่อ เพื่อนเพื่อนคนที่ตามมาเนี่ยผมจะได้เรื่อยๆนะครับเราทำทุเรียนตุนน้อยครับ ทุเรียนตุนน้อย ก็มีเบี้ยน้อยครับถือต้นปั้นมาต้นก็เป็ดทิปอาทิตย์ ครับได้เท่านี้ก็ดีใจแล้วนะครับนี่ถ้าเป็นลูกได้กินได้ขายนะครับก็ถือว่าดีใจสุดๆครับผมภูมิใจมากครับเพราะว่า คือเราไม่ได้ดูตรงนี้กันนะครับเพราะเราเนี่ยต้วนเราห่างจากบ้านประมาณไปครับเป็นร้อยเรือโลนะครับขึ้นมาที่ก็ที่มาวันขึ้นที่ บางทีก็ เดือนได้ขึ้นมาเอิ้นนะครับการดูแลใจใจมันก็ไม่เหมือนกับ ที่ว่าคนอื่นก็นะครับส่วนส่วนเรา อันนี้ก็ อันนู้อันนี้ก็ให้น้ำก่อนนะครับคนตกก็ยังให้น้ำตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวพอกลับนี่ต้องปิดนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถเปิดตั้งไว้ได้รากมันจะหนาวนะครับ เดี๋ยวจะใต้เพื่อนๆเล่หลานนะครับตอนหลังนะครับวันเรียกคลิปนี้โปรดนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับเรามาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ ทำทุเรียนมันไม่ได้แต่ตัวนะครับลักรูด รูดไก่รูดมันนะครับแล้วแต่ภูมิประเทศแล้วแต่ สภาพอากาศแล้วแต่ ทฤษฎีของใครของมันนะครับแต่ว่าเราก็มา ประยุกต์ปรับใจกันได้นะครับไม่ใช่ว่า เราไม่แลกเปลี่ยนความคิดกับคนอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำทุเรียนมันไม่ได้ตายตัวนะครับ ก็เปื่อนเปื่อนมีข้อมูลได้ดีๆก็แนะนำมาได้ครับผมนี่พร้อมรับ เสมอครับติชมกันได้ครับเราทำคลิปเพื่อที่จะ เป็นช่องทางในการนำข้อมูลเผยแพร่นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเรียกง่ายๆว่าแลกเปลี่ยนกัน คืออยากให้เปื่อนเปื่อนเนี่ย ก้าวมาดูและติชมได้ครับติชมได้ผมก็น้อมรับกับปิดตู้ก็ก็ไปครับไม่ได้เป็นครูไม่ได้มีความรู้โอ้วอะไรก็แต่ว่าอยาก จะเล่าให้เพื่อนเพื่อนในกว้างกับโปรได้ได้ที่คลิปวันนี้มันบ่ายใจเพื่อนเพื่อนครับมันบ่ายใจพอเราได้ใต้โทษ ความรู้สึกลงไปนะครับว่าเออที่นี่เราทำนี่เราทำจากความรักนะครับความรักความ ความรักความอยากมีนะครับ ว่า ว่าไงได้ดาวนี้นี่ครับสมัยก่อนนี่ปุ่มเบรกน้ำนะครับน้ำไม่มีนี่ปุ่มเบรกน้ำจากด้านหลังมาครับได้ ใส่ตั้งที่ต้นนะครับมารถทำไมนั้นยางได้ก็ไม่ใหญ่ที่นะครับมันโรนมาครับในดูช่วงดูเลงนะครับ ว่างอีมีได้เย่มาตอนนี้ก็ป้มปุ่มใจนะครับว่าเออเราทำมาได้ถึงขนาดนี้นะครับ อยากจะมีสัก ปั่นต้นร่องปั่นต้นเหมือนเปือนนะครับแต่ว่า ทุนเราไม่มีที่เราไม่ยั่งเราก็ต้องทำไปที่ยิที่ละอุ้ยนะครับก็ก็ก็ทุกคนที่ครับ ที่เข้ามาติดตามมามาดูนะครับเดี๋ยวปันปื้อผมจะมีได้ท่าดีๆผมจะใต้ให้ได้แล้วครับขอบคุณมากครับ